ว่า
แม่นึกว่าระเบิดลง
ใกล้คือสด อืม มันยำยำยำ ตลก ไปพี่พูดว่า ไม่ดูไม่ดี ลมเย็น
กินอะไรกันลูก
กินไข่ดาว กินไข่เจียว กินไข่เจียวดาว
ดาวด้วยเจียวด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ได้กินไข่เจียวดาว
อืมอร่อยไหม
กินไข่เจียว
อร่อยไหม
นั่นคือตั้งไว้แบบนี้
อืม
แนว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 
ตรงนี้ไม่ใช้อีกอันนึงอะลูกเดี๋ยวก็หล่นอะ
เอาคอนจอนจอนจ้อมจ้อมไหม
เอาอีกอันนึงสิ เออ
ดูแล เปล่าพี่ไม่ทำแบบนั้นอะ ยาก เจนี่ต่อได้ไหม พี่เอา มาจ้อม
อือหือ ฟินเลยฟิน
ยิ้ม แล้วก็อย่างนั้นก็ได้ ตอนจ้อม ยิ้มข้าวเหนียว
อืม
อืม แล้วก็เอามือ ดักไข่แล้วก็กิน
อืม
ไก่เหลือไข่ ไก่ แล้วของแมว
อืม
ในเมนูจะได้น้ำมันใส่กระทะ ไม่ ไม่สดแล้วอ่ะ น้ำมันน้ำมัน
อื
ไข่แดง
ม อร่อยไหม
ไข่ขาว ของพี่ไม่ได้บุหรี่ ตั้งใจจริงนะ
อืม
มัน
กินไข่เจียวกับอะไรบอกก่อน
กับข้าวเหนียว
กับข้าวเหนียว ใครทำข้าวเหนียวมาให้
ดาวเจียวกับข้าวเหนียวกับเครื่องไอ้เจ๊เจ๊เครื่องเอามาให้
อืม
ไม่ใช่อย่าเห็น แห้งๆเอามาให้ เอาปากไปถึงจาน ระวังระวังหน้าจะจิ้มจานนะ ระวังหน้าจะปักลงจานนะ ระวังหน้าปักลงจานนะ จานนี้ไม่ใช่จานมันจานขี้เหี้ย อืม โอ้ย
โมลีนั่งดีๆครับ
ทำไมต้องต่อยสัตว์ด้วย
ทุบหัวพี่เขาทำไมล่ะลูก
โอ๊ยโอ๊ย
เธอไม่ทุบพี่เขา พี่เขาเจ็บลูก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เธอ เธอไปตีพี่เขาทำไมล่ะลูก
โอ๊ยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โปเลขาโปเลตีพี่เขาทำไม
โอ๊ยโอ๊ยก็เบบี ก็เบบี หูใหญ่อ่ะ
มารีบกินจะได้ไปอาบน้ำลูก
หูใหญ่อาบน้ำที่ไหน
ห้องน้ำสิลูก
ห้องน้ำไหน
ห้องน้ำอะ
ห้องน้ำอยู่ที่ไหนห้องน้ำอยู่ที่ตัวนู้นเหรอ
เออ เธอยังรู้เลย อ่ะเธอกินไวๆลูกกินไวๆ
ก็ไม่มีทาง
เอ้า หล่นเลย เอาไปทิ้งถังขยะนู่นปะ
เพราะท้องฟ้ามันเปิด